คิดถึง ข้อความสั้นๆที่เปรมิกาจดบันทึกไว้ในไดอารี่สีชมพูส่วนตัว เธอทำได้แค่นี้จริงๆ เพราะน้อยใจที่เป็นใครไม่สำคัญในสายตาของอัมพวา แป๊ม เสียงเรียกจากด้านหลังทำให้เปรมิกาสะดุ้งหันขวับไปมอง มาเงียบๆอีกแล้วนะสิงห์ เธอค้อนขวับแล้วหันกลับมานั่งเท้าคาง เหม่อมองไปยังบึงน้ำกว้างในมหาวิทยาลัย เรารู้เลยว่าอยู่ที่เนี่ยสิขรที่ยังรักษารูปร่างสูงใหญ่เหมือนสิงโตยักษ์ได้ ทรุดลงนั่งข้างๆ คิดถึงไอ้วามันอีกแล้วสิ เปล่าซะหน่อย เลิกกันตั้งนานแล้วจะคิดถึงทำไม ปากแข็ง ได้ยินว่าน้องเหมียวบอกว่าวันนี้มีโปสการ์ดสวยๆส่งมานี่หว่า สิขรแกล้งหยอก ไหนเอามาดูมั่ง เรื่องอะไร เปมิกาเบะปากแล้วเบี่ยงตัวลุกหนี อย่ามาทำตัวรู้มากได้ไหมสิงห์ เราไม่ได้รู้มาก แต่เราอยากรู้จริงๆนะแปม สิขรแกล้งเดินตามต้อยๆ เป็นที่สะดุดตาหญิงสาวร่างเล็ก ที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาชายหนุ่มจนต้องเบรกหลังต้นไม้ เมื่อสิขรวิ่งตามมาทัน เขาก็ควักแขนเปรมิกาไว้ให้หันมา เฮ้ยเดี๋ยวสิแปม เราขอโทษ ถ้ารู้ว่าพูดแล้วเราจะเสียใจ สิงห์ก็ไม่ควรพูดใช่ไหม หรือเราไม่ใช่เพื่อนของสิงห์ เปรมิกาทำเสียงรำคาญ ไม่ต่างกับสีหน้า แต่พอเห็นสิงโตยักษ์หน้าสลด ก็ถอนใจแล้วตัดบท มีอะไรก็ว่ามาเรารีบ เราอยากรู้ว่าไอวามันสบายดีไหม สีหน้าจริงจังแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้ของสิขร ทำให้เปรมิกานิ่งไป ดวงหน้านวลขึ้นสีจัดเหมือนจะร้องไห้ ริมฝีปากอวบอิ่ม เม้มแน่นราวกับสะกดกั้นอารมณ์ ดวงตาระริก พราวหยดน้ำตาเงยขึ้นสบตาสิขร ก่อนจะยื่นโปสการ์ดให้ อ้าวลองอ่านดูสิ สิขรก้มหน้าก้มตาอ่าน ราวกับจะให้ตัวหนังสือทะลุไปถึงใจอัมพวา แล้วพลิกกลับไปกลับมาก่อนจะส่ายหน้าพลางบ่น แค่เนี้ยทำไมไอ้นี่มันประหยัดแม้แต่น้ำหมึกวะ สิงโตยักษ์ยื่นโปสการ์ดคืนให้ แล้ววางมือบนไหล่ปลอบ เปรมิกาเบือนหน้าออกไปยังบึงน้ำ นั่นสิ แค่นี้เอง อย่าคิดมากเลยนะแปม มันเป็นพวกเขียนบรรยายความรู้สึกไม่เก่ง มันคงคิดถึงแต่ไม่รู้จะพูดอะไรมั้ง ว่าหายไปตั้งปีหนึ่งแต่มีมาแค่ตัวหนังสือแค่นี้ เปรมิกาพูดลอยๆสีหน้าเศร้าสร้อย เราคงไม่สำคัญคงไม่ต้องรอให้วาง้อแล้วแหละ เขาคงตั้งใจเลิกกับเราจริงๆขนาดปิดเทอมยังไม่กลับบ้านแต่ไปทำงานที่เชียงใหม่แทน แล้วหายจากกันไปเป็นปีๆนี่แปมยังคิดว่ามันไม่จริงอีกเหรอ สิขรถามสีหน้างุนงงเราไม่เข้าใจแปมเลยผู้ชายเยอะแยะทั่วเมืองไม่มีสักคนหรือไงที่จะแทนมันได้ เรากับว่าผูกพันกันมานานเธอตอบอ้อมแอมสิขรได้แต่เงยหน้ากลอกตามองฟ้าแล้วพรูลมหายใจหนักหน่วงก่อนจะมองดวงหน้านวล พูดต่อ งั้นก็เลิกผูกพันได้แล้วมันไปดีแล้วแปม ใครจะคิดภายใต้ท่าทางไม่ยินดียินร้ายต่อคนทั้งโลกเปรมิกายังมีความหวังว่าอัมพวาจะกลับมา มันน้ำเน่ายิ่งกว่านิยายที่วางขายตามท้องตลาด จนสิขรแทบทนไม่ได้แต่เปรมิกาได้แต่ก้มหน้ายอมรับ เรารู้เธอตอบเสียงเบาหวิวแต่เราหลอกตัวเองมาตลอดปีคงต้องฉลาดเสียทีน้ำเสียงเปรมิกาเหงาหงอยไปจนสิขรนึกสงสาร อัมพวากับเปรมิกาต่างเป็นเพื่อนมัธยมกับเขาไม่ว่าฝ่ายใดที่ต้องทนทุกข์สิขรย่อมเดือดเนื้อร้อนใจแทนแต่ทำอะไรไม่ได้ ดีละงั้นเราเอาใจช่วยก็แล้วกันเขาได้แต่ตอบไปสั้นๆมองเปรมิกาเดินออกไปด้วยสีหน้าครุ่นคิด เปรมิกาน้ำตารื้นแต่รีบปาดทิ้งแล้วหันมามองสิขรคู่ใหญ่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรแต่เธอได้แต่หวังหวังมาตลอด ตลอดเวลาที่อยู่กับการรอคอยเพราะคำพูดพล่อยๆที่ออกจากปากตัวเองไม่คิดว่าอัมพวาจะคิดเป็นจริงเป็นจังจนถึงขั้นหายเงียบไปเลยเพียงแค่คนไกลจะติดต่อมาแค่บอกว่าอยากคืนดีกันเธอจะไม่ลังเลที่จะตอบตกลงเลยแต่ความคิดของเปรมิกาก็หยุดลงเมื่อสิขรคว้าแขนเธอให้หันมาเล่าเรื่องราวที่ได้รับรู้มาให้ฟัง เราว่าแปมไม่ต้องรอมันแล้วแหละไอ้พัดมันเพิ่งส่งจดหมายมาปรับทุกข์กับเราไม่นานนี้เองว่าไอ้วามันไม่ยอมไปเรียนจนอาจารย์มาถามเอากับมันไอ้วาจะโดนไล่ออกแล้วถ้าไม่ติดต่อมหาลัย ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นเปรมิกากระตือรือร้นทันตาดวงตาฉายแววห่วงใย มันไปรับงานวาดภาพผนังโบสถ์ที่ฝางอะสิเดินทางลำบากทีแรกมันก็ขยันดีไปกลับช่วงวันหยุดไปไปมามามันก็ไม่กลับมาเรียนเลย แล้วฝางนี่ไกลมากไหมถึงกลับกลับมาไม่ได้เลยเหรอ ก็ไกลอยู่จากเชียงใหม่ขึ้นไปทางเหนือเป็นร้อยกิโลเลยไกลจังเปรมิกาหน้านิ่วคิ้วขมวดแล้วจะกลับมาเรียนที่กรุงเทพได้ยังไงก็นั่นน่ะสิมันถึงไม่มาไงสิขรสีหน้าหงุดหงิดเมื่อนึกถึงคำของพัชชนยิ่งตอนนี้นะมันติสแตกคิดว่าตัวเองเป็นแวนโก๊ะไปแล้วด้วยไอ้ศิลปินไส้แห้งเอ้ย วาคงไม่แย่ขนาดนั้นมั้ง เปรมิกาเสียงอ่อย ฟังแล้วเธอก็ใจแป้ว แต่สิขรกลับตอกย้ำ ไม่แย่หรอก แต่เราว่าชีวิตมันเหมือนยืนอยู่ตรงทางสามแพร่งมากกว่า เหมือนภาพดังของแวนโก๊ะสุดโปรดของมันนั่นแหละ สิขรพูดจบก็ชกต้นไม้ระบายอารมณ์ไปที พูดถึงอัมพวาทีไร สิขรเป็นได้ออกอาการทุกที จนเปรมิกาได้แต่ส่ายหน้า เธอควรจะปลงที่ได้ยินเรื่องราวของคนไกล แต่เปล่าเลย เธอร้อนรุ่มจนแทบบ้า แต่ไม่ได้ทำอะไร นอกจากแค่รับฟังสิงโตยักษ์ร่ำระบาย เราบอกเลยนะแปม ว่าเลิกรอมันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะได้ไม่ต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอีก เราก็ไม่ได้รอสักหน่อย เปรมิกาพูดเสียงสั่น แต่เธอโกหกไม่เนียนเอาเสียเลย แค่ตาแดงๆแล้วบอกว่าฝุ่นเข้าตา คิดเหรอว่าเขาจะเชื่อ ถึงจะไม่ฉลาดมากเท่าเปรมิกา แต่เขาก็ไม่โง่ เปรมิกายังรออัมพวา โดยคนที่ไม่เคยรู้ค่า ไอ้เพื่อนโง่ สิขรเดินจากมาโดยไม่พูดอะไรอีก เขาพูดไม่ออกทั้งที่อยากบอกว่าคนที่เธอแสนรัก ตอนนี้กำลังระเริงไปกับหญิงสาวหน้าตาน่ารัก ลูกสาวชาวฝางที่เด็กกว่า อ่อนหวานและน่ารักกว่าเปรมิกาทุกอย่าง ตามที่พัชชนเล่ามา ไม่แปลกที่อัมพวาจะลืมรักครั้งแรก แต่เปรมิกากลับยังจำภาพจำซ้ำซาก สิขรเตะลมเตะแล้งไปด้วยระหว่างทางเพื่อบรรเทาความอึดอัด จนรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง หันกลับไปมอง ตามมามีอะไรอีกเหมียว สิงโตยักษ์หรี่ตาแล้วเอียงคอมอง ออกมาเหอะตัวก็ไม่ได้เล็กสักหน่อย พี่สิงห์หยาบคาย เธอว่าพลางค้อนใส่ หลังจากเดินเหนียมพาร่างอวบๆเข้ามาหา มีอะไรพูดมา พี่สิงห์อ่ะ อีกหน่อยอย่ามีแฟนตัวโตบ้างก็แล้วกันเหมียวจะหัวเราะเยาะให้ ไม่มีทางหรอกพี่ไม่ชอบหุ่นถังเบียร์ มาทำอะไรลับๆล่อๆแถวนี้ล่ะ ก็อยากรู้ข่าวพี่วา เธอตอบกระมิดกระเมียน พี่สิงห์รู้มากกว่าที่บอกพี่แปมไหม เหมียวได้ยินมาจากพี่พัดถึงได้รีบมาหาพี่สิงห์นี่แหละ ถึงว่าสิ อุตส่าห์ถอดสังขารมาจากโรงเรียน สิขอนแซว จะจบม.หก อยู่แล้ว เรื่องเรียนให้กระตือรือร้นแบบนี้มั่งก็ได้นะสาวน้อย มณียาหน้าง้ำที่ถูกต่อว่าตามเคย แต่เธอก็ไม่วายเถียง คอยดูสิ ปีหน้าเหมียวจะเอ็นทานตามพี่วาพี่วัดไปอยู่ทางโน้น เด็กสาวหมายมั่น ตามคนไหนล่ะ ไอ้วาหรือไอ้พัด สองคนเลยนั่นแหละ ได้คนไหนก็เอาคนนั้น มณียาพูดแล้วกั้วหัวเราะ สิขอนปลายตามองแล้วส่ายหน้าปลงๆ ท่าทางมณียาหลงไหลได้ปลื้มหนุ่มหล่ออย่างอัมพวาจริงจัง จนมองไม่เห็นคนที่เขาคิดว่าชอบเธอ อย่างพัชชนที่มีดีกรีลูกนายกเทศมนตรีประจำเมือง และดูไม่เหลาะแหละหลักลอยเหมือนอัมพวา แต่ก็ไม่แน่ ถ้าตามที่พัชชนพูดมา มณียาอาจจะไม่ปลื้มถ้าอัมพวาเป็นอย่างที่ได้ยินจริงๆ ตั้งแต่รับงานวาดผนังโบสถ์วัดที่ฝาง อัมพวาก็ไม่ได้กลับเข้ากรุงเทพอีกนานนับเกือบครึ่งปี เขาเพียงแค่ทำเรื่องพักการเรียนไว้ก่อนที่จะโดนไล่ออก เพราะไม่เข้าเรียนและขาดสอบ ถึงแม้อาจารย์จะผ่อนผันให้จนสุดที่จะยื้อ เพราะเห็นแก่อนาคตที่ควรจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่อัมพวาก็ยังมุ่งมั่นตามแนวทางของตน ไอ้วา ถ้าไม่เรียนหนังสือแกก็กลับมาเดี๋ยวนี้ พ่อตะคอกผ่านมาตามสายโทรศัพท์ อัมพวาเสียงอ่อยเพราะรู้ว่าพ่อโกรธ ผมยังไม่กลับ ขอทำงานหาประสบการณ์สักพักนะพ่อ แล้วจะไม่เรียนแล้วหรือไงอนาคตแกล่ะไอ้วา ผมแค่หยุดพักไม่ได้หมายความว่าจะเลิกสักหน่อย อัมพวาตอบกลับน้ำเสียงขุ่นจนพ่อกระแทกหูโทรศัพท์ใส่เสียงดัง ชายหนุ่มเดินคอตกออกมาจากตู้โทรศัพท์ เขาไม่ควรขึ้นเสียงกับพ่อที่ตั้งความหวังไว้สูงลิบลับ แต่จะทำไงได้ล่ะ ชีวิตเป็นของเขา ในเมื่อเขามีอุดมการณ์ของตัวเอง และที่สำคัญตอนนี้ยังมีห่วงเป็นสาวน้อยเสียงใสที่คอยเจ้ยแจ้วไม่หยุด พอพ่อรู้ว่านิทราเป็นสาเหตุหนึ่ง พ่อก็โกรธมาก ประกาศหยุดส่งเงินเป็นท่อน้ำเลี้ยง ทำให้อัมพวายิ่งมุ่งมั่นและดื้อดึงในหนทางที่ตนเลือก เขาต้องทำให้พ่อรู้ว่าเส้นทางที่เขาเลือกนั้นถูกต้อง ถึงจะต้องวกซ้ายวนขวาช้าไปบ้างก็ไม่หวั่น แม้วัดจะอยู่ลึกเข้าไปเกือบติดชายแดนพม่า แต่ก็มีห้องหับเรียบร้อยแยกออกมาเป็นกระท่อมเล็กๆ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม อัมพวาหาได้ปฏิบัติไม่ เขาเพียงใช้เป็นที่หลับนอน หลังจากเลิกงานยามดึก และบางวันก็เป็นรังรักของเขากับนิทรา ที่เป็นเหมือนแรงใจในยามว้าเหว่ พี่วาจ๋า นิทราคุกเข่าด้านหลังแล้วกอดคอเขา อัมพวาเหลือบมองสาวน้อยกายหอมกรุ่น แล้วยื่นแก้มให้เธอเป็นการทักทาย นิทราหอมแก้มกอดเอวซบหน้ากับแผ่นหลัง มาเงียบๆเลยนะ อัมพวาวางแปรงเปรอะสีลงแล้วเอี้ยวตัวมอง นี่ถ้าไม่ใช่กลิ่นหอมๆที่คุ้นเคย พี่คงตกใจนึกว่าผีหลอก โธ่พี่วาก็ นิทราค้อนให้แล้วเอานิ้วเช็ดหมึกเลอะริมฝีปาก ชายหนุ่มทันที นิดรีบบึ่งมาเลยนะคะเนี่ย เสียงหวานของนิทราทำให้อัมพวายิ้มกริ่ม เธออุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งข้าวส่งน้ำให้เขาทุกวันตลอดช่วงปิดเทอม ทั้งที่ระยะทางไกลแต่นิทรายังน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย วันนี้มีของโปรดพี่วาทั้งนั้นเลยจ้ะ หญิงสาวหยิบเถาปิ่นโตมาวางตรงหน้า แล้วจัดแจงเตรียมให้ไหน มีอะไรกินบ้างพี่หิวจังเลย อัมพวานั่งขัดสมาธิ ก้มลงสูดกลิ่นอาหารควันกรุ่น อือหือ ข้าวเหนียวหมูทอด แอบอ่องอ ตาแดง กระบองทอดด้วย ของโปรดพี่ทั้งนั้นเลย ใครทำเอ่ยนิดหรือเปล่า เปล่าจ้ะ วันนี้ฝีมือแม่ทั้งนั้นแหละ หญิงสาวพูดเสียงอ่อนหวาน แม่บอกเดือนนี้ค่าข้าวขึ้นอีกร้อยหนึ่งนะจ๊ะพี่วา ข้าวยากหมากแพงขึ้นทุกวันเลย อัมพวาพยักหน้ายิ้ม ตราบใดที่เขายังผูกปิ่นโตกับแม่ เขาก็ยังได้เจอนิทราทุกวัน จนกว่าจะเปิดเทอม แค่นี้ก็มีความสุขมากเกินพอแล้ว ท่าทางขัดเขินของสาวน้อย ที่นั่งพับเพียบตรงข้าม กุลีกุจอหยิบหมูใส่ในเถาข้าวเหนียวให้ ทำให้อัมพวาจับมือเธอ แล้วกัดหมูทอดในมือ ส่งสายตาหวานเชื่อมให้ อร่อยจัง พี่วาชอบแกล้งนิดด้วยเลย หญิงสาวหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุก เพราะอัมพวากัดหมูจนหมดคำ แล้วจูบปลายนิ้วเธอเอาใจ ก็มันอร่อยนี่นา เขาหัวเราะร่วน มองดวงหน้าขาวนวลซูบซีด แล้วครุ่นคิดนิดเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหมู่นี้หน้าซีดจัง ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ แต่นิดรู้สึกคลื่นไส้แปลกๆ เธอตอบก้มหน้าก้มตาปั้นข้าวเหนียวเงียบๆ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ห้องพี่กันนะ วันนี้เห็นทีจะไม่ได้ นิดรู้สึกเหมือนไม่สบายเลย เป็นอะไรหรือเปล่าบอกพี่ได้นะ นิทราส่ายหน้าก้มหน้างุด ปั้นข้าวเหนียวเป็นก้อนเล็กๆใจลอย อัมพวาสังหรณ์ใจพิกล เอื้อมมือไปจับไหล่ นิทราถึงกับสะดุ้ง เงยหน้ามองดวงตาตระหนก ชายหนุ่มกระเถิบเข้าใกล้แล้วกุมมือเธอเอาไว้ อะ อะไรจ๊ะพี่วา นิทราหน้าถอดสีที่อัมพวาจ้อง เสหลบตาทันที ผิดปกติ นิทรามีบางอย่างปิดบังเขาแน่ หรือว่านิด อัมพวาหยุดคำพูดไว้ครู่ใหญ่ ไม่แน่ใจว่าจะพูดดีหรือไม่ เพราะเขาเองก็กังวลอยู่ลึกๆถึงความสัมพันธ์เกินเลย พี่วากินข้าวเถอะ เสร็จแล้วนิดจะได้เก็บปิ่นโตกลับบ้าน วันนี้ว่าจะพักสักหน่อยจ้ะ เดือนนี้ประจำเดือนมาหรือยัง จู่ๆอัมพวาก็ทะลุกลางปล้องขึ้นมา นิทราถึงกับสะดุ้ง ซึ่งมันทำให้เขายิ่งใจแป้ว อย่าบอกนะว่านิดท้อง ทำไมพี่วารู้ นิทราเงยหน้าน้ำตาคลอระริก นิดไม่แน่ใจ แต่เดือนนี้ประจำเดือนยังไม่มาเลย อัมพวาได้ฟังถึงกับผงะ กินข้าวไม่ลง ลำคอแห้งผากทันที เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย ไม่เคยป้องกันเพราะคิดว่าคงไม่เป็นอะไร แต่จนวันนี้ที่รู้สึกเหมือนกับว่าภารกิจยิ่งใหญ่กำลังรอคอยเขาอยู่ ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะรับผิดชอบนิดกับลูกเอง อัมพวาตอบ แล้วโรงเรียนล่ะ ปีนี้นิดก็จะเข้ามหาลัยแล้วนะ นิดอยากเข้ามช.จะได้อยู่ใกล้กับพ่อกับแม่อีกนิด เราจะทำยังไงดีอะพี่วา จะไปรอดกันไหม ไหนจะพ่อแม่นิดพ่อแม่พี่วาอีก หญิงสาวร้องไห้น้ำตาคลอ ไม่ต่างกับอัมพวาที่มือไม้อ่อนปวกเปียก เขาแทบกลืนข้าวไม่ลงคอ เป็นครั้งแรกที่รู้สึกเหมือนตัวเองประมาทกับชีวิตมาก จนต้องทุกข์สาหัส เขาต้องโตเป็นผู้ใหญ่กว่าที่ควรจะเป็น ทั้งที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และอนาคตต้องดูแลนิทรา ที่เพิ่งพ้นวัยเด็กหญิงมาได้เพียงแค่สามปี โง่จริงๆไอ้วาเอ้ย เขากลัวและรู้ซึ้งแล้วว่าความใจเร็วด่วนได้เป็นเช่นนี้เอง พอนิทรากลับไปโดยไม่อยู่ต่ออย่างที่คิด อัมพวาก็มีเวลาคิดเรื่องส่วนตัว เขาได้แต่อ่านข้อความซ้ำไปซ้ำมา คิดหนักว่าควรเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่งไปให้เปรมิกาดีหรือไม่ เขาอยากมีใครสักคนให้ระบาย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจ หย่อนโปสการ์ดใบที่สองลงตู้ไปรษณีย์ โดยไม่มีถ้อยคำยาวๆอีก หนึ่งปีผ่านไป มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเรื่องอาจารย์ยื้อให้เขาเรียนต่อ ทั้งเรื่องขอพักการเรียน ทั้งทำงานหาเงิน และมีนิทราผ่านเข้ามาในชีวิต เขายึดหญิงสาวเอาไว้ เพียงเพราะนิทรามีดวงตาเหมือนกันกับเปรมิกา คนไกลที่เขายังคิดถึงไม่คลาย อยากบอกเธอเหลือเกินว่า ขอโทษ แต่เขาก็เลือกที่จะจดบันทึกเอาไว้ในไดอารี่ส่วนตัว ไม่ได้เขียนคำนั้นบอกไป สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่งงานแล้ว ตอนนี้เป็นเขยลิ้นจี่อยู่ที่ฟางเหมือนเดิม อัมพวาแต่งงานแล้ว เปรมิกาอ่านทวนข้อความสั้นๆ ลายมือหวัดคุ้นเคยซ้ำไปซ้ำมาของเขา ราวกับจะให้มันทะลุออกมาเป็นภาพฉายซ้ำ หัวใจด้านชาเหมือนโดนฉีดยาขั้นรุนแรง และอานุภาพเหลือร้าย เธอกำลังจะตาย ตายด้วยถ้อยคำบรรทัดเดียวแต่ทิ่มแทงใจเหลือประมาณ โปสการ์ดใบสวย เป็นภาพทิวทัศน์ไร่ลิ้นจี่เมืองฝาง เต็มไปด้วยสีสันฉูดฉาดสดใส ราวกับไม่ได้มาจากฝีมือคนเดียวกับที่เคยวาดให้เธอเมื่อปีที่แล้วเลย เธอควรจะยินดีที่อัมพวากำลังมีความสุข และได้สร้างครอบครัวใหม่ในแบบอุดมคติที่เขาต้องการ เขาพบคนถูกใจที่สามารถเดินทางไปด้วยกัน แต่ไม่ใช่เธอ เธอไม่ใช่คนที่เขาอยากร่วมทางไปด้วย แม้จะอยากเดินทางไปด้วยกัน แต่ก็ต้องไกลห่างเป็นเส้นขนาน ไม่มีวันนั้นเสียแล้ว เปรมิกาไม่มีโอกาสได้เป็นคนใกล้ใจอัมพวาอีกแล้ว ใจหาย เปรมิกาบันทึกข้อความสั้นๆ ลงในไดอารี่สีชมพูเล่มเดิม โดยไม่ทันเห็นว่ามีคนแอบอ่านจากด้านหลัง แล้วพูดลอยๆ โอ้อาลัยใจหายไม่วายห่วง ดังศรศักดิ์ปักซ้ำระกำทรวง เสียดายดวงจันทราพงางาม ถ้อยคำสุดท้ายลากยาว จนเปรมิกาเม้มริมฝีปากแน่น ดวงตาวาววับนึกโมโหคนพร่ำ หันกลับมาทุบไหล่ชายหนุ่มจนร้องโอดโอย น่ารำคาญนักสิงเนี่ย ถ้าจะไม่มีมารยาทขนาดนี้คราวหน้าก็ไม่ต้องมาเลยนะ โหดุจัง สิขรกุมแขนตัวเองลูบไปมา คนอะไรหมัดหนัก อุตส่าห์ท่องนิราศพระบาทให้เลยนะ เราขอเหรอให้ท่องให้อ่ะ คนอะไรไม่มีมารยาท เปรมิกาหน้าง้ำ น้ำตาเอ่อเมื่อนึกถึงบางบทตอนที่สิขรท่องเมื่อครู่ แค่นี้สิงก็เห็นเราเจ็บไม่พอใช่ไหม ขอโทษขอโทษ สิงโตยักษ์ลูบศีรษะเธอเบาๆ โอ้อย่าร้องนะ สิขรปลอบพลางชะโงกมองดูหน้าด้านข้างหญิงสาว แล้วได้แต่อึ้ง เขาแค่อยากจะแกล้งหยอกเปรมิกาเล่นแบบที่เคยทำในทุกวัน แต่ทำไมวันนี้กลับแตกต่าง เป็นอะไรอะแปม สิขรละล่ำละลัก ไอ้วามันทำอะไรอีก บอกเรามาเดี๋ยวนี้นะเราจะไปจัดการมันให้ วาไม่ได้ทำอะไร อ้าว แล้วทำไมแปมร้องไห้ล่ะ วาแค่แต่งงานแล้ว เปรมิกาตอบเสียงสั่นไม่หันมามองสิขรที่เงียบเสียงไปทันที ได้ยินไหมสิงห์ ว่าแต่งงานแล้ว เวลาไม่นานเองว่ากับแต่งงานไปกับใครก็ไม่รู้ สิงโตยักษ์ได้แต่นิ่งงัน เขาพอรู้มาบ้างจากพัดชนว่าเกิดเหตุกับอัมพวา แต่ไม่รู้ว่าเหตุนั้นคือข่าวการแต่งงาน มันไม่น่าเป็นไปได้กับเด็กหนุ่มอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำ แม้แต่ตัวเขาเองยังไม่เคยมีเรื่องแต่งงานอยู่ในหัวมาก่อน มันทั้งไกลทั้งเกินตัว ไม่เคยอยู่ในความฝัน และไกลเกินกว่าความรับผิดชอบของเด็กหนุ่มอย่างเขาจะคิดถึงมัน โธ่อีหมาวาไอ้เลว สิขรผุดลุกขึ้นยืน เตะขาโต๊ะระบายอารมณ์ แล้วก็นิ้วหน้า โอ๊ย เจ็บชิบเลยว่ะ ก็ไประบายกับโต๊ะทำไมล่ะ เปรมิกาถอนใจ แต่ก็หัวเราะออกมาได้เมื่อเห็นสิงโตยักษ์หน้าตาเหยเก สมน้ำหน้า นั่นไง เราเจ็บตัวเพื่อให้แปมหัวเราะเลยนะเนี่ย สิขรแก้เก้อ ชี้หน้าหญิงสาวเรานึกได้ เฮ้ย ไปทันใส่ฟันเหล็กตั้งแต่เมื่อไหร่ แพงไหมเราอยากทำดูฟันเราดิ พูดจบสิขรก็แยกเขี้ยวโชว์ เปรมิกาหัวเราะร่วน เพราะถึงสิงโตยักษ์จะฟันขาว แต่ฟันหน้าคู่ก็ใหญ่โตเกินกว่าจะเรียกว่าฟันกระต่าย เวลายิ้มออกมาทีไร เธอก็นึกถึงแก้วหน้าม้าลอยมาทุกที ดีที่สิขรไม่ถึงขนาดนั้น ฟันจอบอย่างสิงห์นี่สมควรทำมากนะ เปรมิกาตอบแล้วหัวเราะอีก เมื่อเห็นหน้าบอกบุญไม่รับของสิงโตยักษ์ เอาไว้เราทำให้ สิงห์มาเป็นหุ่นให้เราก็แล้วกันนะ ได้เลย ฟรีใช่ไหม เราไม่มีตังค์ สิขรแกล้งทำหน้าซึม แต่พอเปรมิกาพยักหน้าแทนคำตอบ ชายหนุ่มก็ยิ้มกว้าง ดีจัง จอบก็อยากหล่อเหมือนกัน เปรมิกาหัวเราะได้เมื่อรู้ว่าสิงโตยักษ์เพื่อนรักอยากให้เธอหายเครียด แต่มันห้ามได้เสียเมื่อไหร่กัน ความเศร้าช่างมีอานุภาพร้ายกาจนัก ร้ายจนเธออ่อนใจไม่เลิกคิดก็ไม่ได้ เอาไว้เรียนแล้วเราจะให้สิงเป็นหุ่นให้ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ดีดีเราจะตามมาทวงแปมทุกปีเลย จะได้ไม่ลืม สิขอนยีผมหญิงสาวเล่นเหมือนเคย เปรมิกาสะบัดหน้าจนผมยาวปลิวไสว เพราะความเก่งกาจด้านการเรียนและความน่ารักของเปรมิกา ทำให้เธอเป็นที่จับตาและได้รับมอบหมายสำคัญ ให้เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัย ร่วมกิจกรรมกับจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง นับว่าเธอเนื้อหอมมากพอตัว สิขอนได้แต่มอง ไม่กล้าแสดงออกว่าแอบชอบ เพียงแค่ได้อยู่ใกล้เปรมิกาเขาก็มีความสุข จนไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่า ได้ดูแลความรู้สึกเธอบ้าง ตามสมควรอย่างที่เพื่อนพึงกระทำต่อกัน แต่ความสุขที่ได้ดูแลเปรมิกาก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อพี่ชายของเขากลับมา อาจารย์เสือคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์ค่ะ สนธยาวางปากกาแล้วเงยหน้าขึ้นมองเจ้าของเสียงประจบ ลลิตายืนยิ้มแฉ่งตรงหน้า ห่างแค่โต๊ะทำงานกั้น แต่เขากลับมองผ่านเธอไปด้านหลัง ไปที่หญิงสาวร่างเพรียวผิวขาวตากลม หน้าตาไทยแท้ ผมยาวถูกผูกยกสูงพันด้วยริบบิ้นสีหวาน ช่างสะดุดตาและสะดุดใจ มีอะไรครับ หรือว่าเมื่อกี้ไม่เข้าใจที่ผมสอน เปล่าค่ะ ลลิตาดึงมือเพื่อนสาวให้ก้าวมายืนข้าง เร็วสิแปมเร็วๆ เปรมิกาอิดออดแต่ก็ยอมแต่โดยดี เมื่อเจอสายตาอาจารย์หนุ่มเหมือนดุใส่ ตกลงคนไหนกันแน่ที่มีปัญหาสงสัย อาจารย์หนุ่มขมวดคิ้ว แต่รอยยิ้มน้อยๆก็ยังคงอยู่ คือหนู เปรมิกาได้แต่อ้ำอึ้งพูดไม่ออก เพราะถูกโบ้ยมากระทันหัน คือ คือหนูอยากจะขอ ขอ อาจารย์หนุ่มเลิกคิ้วส่งสายตาราวกับฉงน เสียเต็มประดา เร็วๆสิแปม ลลิตารุนหลังคะยั้นคะยอ รู้แล้วน่า เปรมิกาหันมาทำตาดุใส่ แล้วหันกลับมาหาเป้าหมาย